กลับมาชมกันต่อนะคะ กับเกมการแข่งขันคู่สุดท้ายของวันนี้ค่ะ เกมในประเภททีมหญิงนะคะ สุพรีมชลบุรี อี เทค ค่ะ ลงสนามพบกับทาง Diamond Food Five Chef Sport Club นะคะ เริ่มเกมค่ะ โอ้เสิร์ฟเอสก่อนเลยค่ะ ธนชา เสิร์ฟอีกครั้งค่ะ บอลแรกพอได้ค่ะ ลูกนี้บอลสั้นมาติดบล็อก ยังเกี่ยวกันได้ค่ะสุพรีมเอาข้ามมา แต่มันฟูด ยกมาที่สศิภาพร วางลึกมาดึงไม่อยู่นะคะ เสิร์ฟอีกครั้งค่ะธนชา โอ้โหเอสที่สองค่ะ โอ้สตาร์ทยอดเยี่ยมมากเลยค่ะไดมอนด์ฟู้ด มาดูอีกครั้งนะคะ อือหือ อืมกติกาอัดมายังเหนียวค่ะไดมอนด์ฟู้ด สศิภาพรวางมาลูกนี้ยังเก็บทันค่ะ สุพีมให้กนิกาแตะข้ามมายังร้องกันได้สามเมตรโทเมติดบล็อกยังอยู่ที่ไดมอนด์ฟู้ด เปลี่ยนมาที่สศิภาพรยังไม่ผ่านบล็อก ตามเก็บกันทันค่ะ เอาข้ามไปก่อน เอาค่ะโอกาสของสุพีม เลือกมาที่มาริกาค่ะเรียบร้อย โอ้เอาแต้มแรกมาได้ค่ะสุพีม อืมดูค่ะวิ่งไปงัดมาค่ะลูกนี้แล้วสุดท้ายมาจบที่มาริกานะคะ การเสิร์ฟของวรพร โอ้โหล้นมาแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งค่ะคราวนี้เป็นกนิกานะคะ อืมดูค่ะบอลแรกล้นมาซ้ำลงไปค่ะกนิกา อืมกระแทกไม่ดีค่ะ โอ้ต้อง under ข้ามมาก่อนนะคะเอาค่ะสุพิม เลือกมาที่กนิกาอาจฉลับล็อกยังเก็บกันได้ค่ะไดมอนด์ฟูดจะได้สวนสามเมตรของโทเมรองได้เหมือนกันค่ะสุพิม โอ้ปลื้มจิตต้องเอาข้ามมาก่อน แต่มันฟูดให้โทเมมาอีกทีแล้วเรียบร้อยค่ะจากสามเมตรนะคะ อืมไม่ยอมให้ไล่มาง่ายๆค่ะไดมอนด์ฟูดทิ้งห่างอีกสองแต้มค่ะสิบสี่ต่อสิบสอง จังหวะนี้นี่บล็อกมาไม่ทันค่ะ เดี๋ยวพรเสิร์ฟมา บอลสั้นปลื้มจิต อืม <laughs> จะช่วยโอ้ช่วยกันรองดีแล้วค่ะแต่ว่าเอาไม่ขึ้นนะคะ มาดูค่ะ สศิภาพรนี่ได้ก่อนค่ะจังหวะแรกแล้วธนชาโอ้ย ยี่สิบสี่ยี่สิบ ขอสืบของสุพีมนะคะโดยกนิกา โทเมเอาข้ามมาก่อน บอลล้นเอาปั๊มกันหน้าตาข่ายมาแล้วมันมาตกที่แดนของไดมอนด์ฟู้ดค่ะ หมาสวยครับแรกแดกระยะไหลมาเรียบร้อยค่ะ อ่าเอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรกนะคะสำหรับทางไดมอนด์ฟู้ดไฟเชสสปอร์ตคลับค่ะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด คะแนนค่ะขึ้นนำก่อนนะคะหนึ่งต่อศูนย์ ธนชาต้องแตะหยอด สุทัศตาตีใส่ค่ะลูกนี้ยังรองกันทันค่ะไดมอนด์ฟู้ด เอาข้ามมาก่อนค่ะ สุพีมเลือกมาริกาอาจใส่บล็อกข้างไปค่ะ โอ้เอาค่ะ เซตที่แล้วนี่ไดมอนด์ฟู้ดนี่นำสามศูนย์เซตนี้มาเป็นสุพีมบ้างนะคะ โสริยาเสิร์ฟต่อ มาสวยค่ะมันแรกยกมาที่ธนชาโอ้โหแล้วกดเข้าข้างในค่ะเอาค่ะได้แต้มแรกมาค่ะไดมอนด์ฟู้ด เทวพรเสิร์ฟมา บอลแรกห่างไปหน่อยกนิกาบิดมาลูกนี้ยังรองทันค่ะ บอลล้นเคาะข้ามมายังเก็บกันได้ค่ะไดมอนด์ฟู้ด แกกระยะไหลมาลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะสุพีมเราสวนคืนค่ะโดยกนิกา ลงมาเสิร์ฟค่ะโทเม บอลแรกสวยคุณจิตขึ้นตีลูกนี้ไม่มีปัญหาค่ะ วางลึกไปถึงข้างหลังนะคะ สามเมตรกนิกายังเก็บได้เอาล้นสามอีกทีรองได้ค่ะไดมอนด์ฟู้ด ยกให้ธนชาอาจฉลับล็อก ยังเก็บได้ค่ะสุพิม สุรตาสวนคืน เหนียวเหมือนกันค่ะไดมอนด์ฟู้ด ธนชาเรียบร้อยค่ะลูกนี้ สวนกลับมาแล้วเป็นแต้มค่ะ ก็ดูค่ะ ยกมาเหลือบล็อกเดี่ยวนะคะ โอ้ยแล้วกลายเป็นเอสค่ะลูกนี้ ลงมาเสิร์ฟค่ะโทเม โอ้บอลแรกไม่ค่อยดีค่ะสุพีม ตีแก้มาก่อนไดมอนด์ฟู้ด ยกมาที่ธนชา อืม ออกค่ะลูกนี้ โอ้โหล้นค่ะบอลแรกแล้วซ้ำลงไปค่ะสุทัตตา ยี่สิบสี่สิบห้า กาญจนาอัดมาลูกนี้ อืมตีหลุดออกไปเองค่ะ โอ้แล้วเป็นสุพีมนะคะที่เอาชนะไปได้ในเซตที่สองค่ะ ยี่สิบห้าต่อสิบห้าคะแนนนะคะ เสมอกันค่ะหนึ่งต่อหนึ่งเซต แต่ตอนนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะแล้วกลับมาชมกันต่อนะคะกับเกมในเซตที่สามค่ะ หนึ่งศูนย์ค่ะ สุทัตตาเสิร์ฟ โอ้บอลสั้นยังได้ค่ะโอ้โหลูกนี้ คือบอลแรกมาชิดตะข่ายนะคะเจ็ดต่อหก เอาค่ะบอลแรกได้สามเมตร ยังไงคะลูกนี้ ออกค่ะ ไม่ฟาวค่ะ โทเมอัดมาลูกนี้ ดึงไม่อยู่ค่ะกนิกา มาค่อนข้างแรงค่ะบอล โสระยาค่ะเสิร์ฟตามอยู่สิบแปดต่อยี่สิบค่ะ เอาค่ะมาลูกนี้เอาล้นอยู่ที่ไดมอนด์ฟู้ดนะคะ ซีมงต้องแก้มาก่อน มาต้องแก้ไขคืนเหมือนกันค่ะ ไดมอนด์ฟู้ดตั้งให้ธนัชชาอัดฉลับบล็อกร้องได้ค่ะสุพีม ยกมาที่สุทัศตาตีมาลูกนี้ยังเก็บได้เหมือนกันค่ะไดมอนด์ฟู้ด อืม น่าจะโดนจับฟาวหรือเปล่าคะโอ้เนี่ยค่ะ อ่า จังหวะเซตของนุสราค่ะ มาสวยค่ะบอลแรก ซิมงเอาค่ะกดบอลสั้นลงไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสามค่ะ ห่างเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นค่ะ เสิร์ฟลึกมาบอลแรกสวยเล่นสั้นนะลูกนี้วัชริยาค่ะ ลงมาเสิร์ฟนะคะ ธนชาแตะยอดอู่ร้องได้ค่ะสุพิม กนิกาอาจลูกนี้โอ้โหไล่เส้นลงไปค่ะ โอ้เป็นสุพีมเอาชนะไปได้นะคะในเซตที่สามค่ะยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง
ผลการแข่งขันเซตที่สาม
โอ้โหนำค่ะสุพีมตอนนี้
ทีมสโมสรสุพรีมชลบุรียูไนเต็ด
สองต่อหนึ่งเซตนะคะ
ชนะทีมสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไปเซตสกอร์
บอลเสิร์ฟของสุทัศตา บอลแรกมาสวยเล่นสั้นค่ะลูกนี้ <laughs> เลี้ยงเนซิมงค่ะ ศศิภาพรเสิร์ฟ อืมแล้วคราวนี้แก้ตัวได้นะคะกนิกา ปลื้มจิตหลอกให้แล้วกนิกาขึ้นตีค่ะ อืม ตีหนีบล็อกมานะคะลูกนี้ ธนชาเสิร์ฟมา เล่นสั้นลูกนี้ติดบล็อกค่ะปลื้มจิต เล่นมาที่กนิกาอูบิดเข้ามาข้างในยังเก็บได้ ธนชาจากแดนหลัง อย่างรองทันค่ะสุพีมบอลสั้นสวนมา เหนียวเหมือนกันค่ะไดมอนด์ฟูด จัดหยอดติดบล็อก ธนชาไม่ถนัดต้องแก้ไข สุพีมให้โอ้มาริกาต้องเอาข้ามมาก่อนเอาค่ะไดมอนด์ฟูด ให้ศศิภาพรเราใส่มาเน้นๆค่ะ ยี่สิบสามสิบสามค่ะคุณจิตเสิร์ฟมา โทเมอาจฉลับบล็อกยังเก็บได้ค่ะข้างหลังของสุพีม ยกมาที่สุทัศตาวางลึกติดที่คำพร โทเมสวนคืนมาโอ้โหยังเหนียวค่ะสุพีมมาริกาสวนคืนหลองได้เหมือนกันค่ะไดมอนด์ฟูด ซิมงบอลสั้นโอ้โหเหนียวมากค่ะพุ่มจิต ผลักข้ามมา รับล้นแล้วซ้ำอีกทีนะคะโอ้โหธีรวันค่ะ บอลมันล้นมานะก็ผลักสวนเลยค่ะ โอ้แต่ว่า แต้มนี้นี่ต้องชมปลื้มจิตเลยค่ะว่าแดนหลังนี่เหนียวมากนะคะ แรกได้ค่ะ สุทัศตาอาจติดบล็อกโอ้ยังเก็บได้มา แต่ว่า บอลมันย้อนหลังค่ะลูกนี้ อืมไม่ยอมให้สุพีมปิดง่ายๆค่ะไดมอนด์ฟูดสลาเสมาอีกครั้ง โอ้โหต้องแก้ไขค่ะเอาค่ะไดมอนด์ฟูด ตั้งไปที่ธนชาอ่าลูกนี้ติดวิภาวีค่ะ สุทัศตาประคองข้ามมาไดมอนด์ฟูดจะได้สวนธนชาหยอดรองกันทันค่ะ สุทัศตาอาจใส่ฉลับล็อกแล้วออกข้างไปค่ะ โอ้แล้วสุดท้ายเป็นสุพรีมนะคะที่เอาชนะไปได้ค่ะในเกมเซตที่สี่นะคะ ยี่สิบห้าสิบหก ค่ะ สรุปผลการแข่งขันนะคะสุพรีมชลบุรีเทคค่ะเอาชนะไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตครับสามต่อหนึ่งเซตค่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก คะแนนค่ะ